I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
เฮ้ยคิม เป็นไรวะ ทำไมดูเศร้าๆอ่ะ
เนี่ยจะปิดเทอมแล้วอะไม่มีใครมาดูแลรดน้ำต้นไม้ให้เลย เป็นต้นไม้ที่รักมากด้วยนะ ทำไงดีอะ อยากให้ใครมารดน้ำจัง ตอนปิดเทอมอะมันจะมีใครบ้างวะ
เฮ้ยมีดิ ไม่รู้จัก Green House หรอ
กินเฮาส์คืออะไรอะ
เออ Green House ไงไม่รู้จัก เดี๋ยวพาไปดู
อืม จริง เอามันอยู่ไหนกันแน่เนี่ยมาไกลแล้วนะ
ก็อยู่ข้างบนนี่เอง
นี่หรอ
เนี่ยเออ
ต้นไม้มันจะไม่ตายจริงใช่ไหม
มันจะตายได้ไงก็มันร้อนจริง
นี่คืออะไรกันแน่วะ
เดี๋ยวมันก็รู้ เติมแสงให้เราด้วยนะ นี่ไงเธอดูตัวนี้แหละนี่ไง
นี่หรอ
เออตรงนี้แหละ
ว้าว มันจะรดน้ำเราได้จริงๆหรอ
เฮ้ยได้ดิทำไมอ่ะ
เครื่องมันดูหนักน่าดูเลยอ่ะ
เอ้ยมันอาจจะดูหนักแต่ความจริงน้ำหนักมันเบานะเว้ยเพราะว่าทำมาจากแผ่นอะคริลิกอ่ะ
จริงเหรอ
เออ ลองดูไหมล่ะ
เอาดิ
อันดับแรกอ่ะมันต้องใส่น้ำให้เต็มก่อน ตัววัดความชื้น เสียบในดิน ถ้าดินแห้งน้ำมันก็จะสูบให้เอง แต่ถ้าความชื้นเพียงพอแล้วมันก็จะหยุดไหล
อ๋อ แล้วอยากเห็นตอนน้ำมันไหลจังอะ
ลองดูไหมล่ะ
เนี่ยมันสามารถเสียบกับไฟบ้านได้ด้วยเหรอ
ได้สิ เพราะว่าแค่มีอะแดปเตอร์นะ ก็สามารถเสียบที่ไหนก็ได้ที่มีปลั๊ก
หลักการทำงานของมันนะ ถ้าเราเสียบปลั๊กเอาตัววัดความชื้นปักลงในดิน เครื่องก็จะทำงานทันที ถ้าค่าความชื้นของดินน้อยกว่าที่เราตั้งไว้ ตัวปั๊มก็จะทำงานโดยการปั๊มน้ำออกจากสายยาง และเมื่อดินชุ่มชื้น ระบบก็จะสั่งให้ตัวปั๊มหยุดทำงาน และน้ำก็จะหยุดไหล และเราสามารถดูค่าความชื้นผ่านทางหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าได้ด้วยนะ
อุปกรณ์ทำจากแผ่นอะคริลิก แข็งแรงทนทาน ไม่แตกง่าย มีระบบเซ็นเซอร์วัดความชื้น มีระบบตรวจจับความชื้น รดน้ำให้คุณอัตโนมัติ นี่สิคะ เยี่ยม